เวลา 7:19 น.วันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายสังฆทานพระสงฆ์10 รูป พระราชอุทิศถวายแด่ สมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวษาอัยยิกาเจ้า เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต สมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวษาอัยยิกาเจ้า ทรงเป็นพระราชธิดาในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราช กับสมเด็จพระปิยมาวดีศรีพัชรินทรมาตา ทรงเป็นพระบรมราชเทวี ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระราชโอรสและพระธิดา 8 พระองค์ รวมทั้งสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก สมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวษาอัยยิกาเจ้า เสด็จสวรรคต ณ พระตำหนักใหญ่วังสระปทุม เมื่อวันที่ 17 ธันวาคม 2498 พระชนมายุ 93 พรรษา 3 เดือน 7 วัน ทั้งนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งมูลนิธิสมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้าขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณรวมทั้งเพื่อให้การสังคมสงเคราะห์และดำเนินกิจกรรมสาธารณประโยชน์พัฒนาประชาชนและประเทศชาติสืบไป โดยตลอดพระชนชีพสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวษาอัยยิกาเจ้าทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อพัฒนาประเทศและประชาชนทางด้านการสาธารณสุขการศึกษาทั่วไปการศึกษาของสตรีทรงริเริ่มกิจการทอผ้าการประกันภัยและหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ซึ่งองค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโกประกาศยกย่องให้ทรงเป็นบุคคลสำคัญของโลกด้านการศึกษาวิทยาศาสตร์สุขภาพและการอนุรักษ์พัฒนาด้านวัฒนธรรมเนื่องในโอกาสวันครบ 150 ปี วันคล้ายวันพระราชสมภพ 10 กันยายน 2555 โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้คุณหญิงชวลี อมาตยกุล รองราชเลขานุการในพระองค์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนำเจ้าหน้าที่ผู้มีส่วนร่วมในการจัดหาเงินรายได้จากการจำหน่ายข้าวแช่และผลิตภัณฑ์ต่างๆของวังสระปทุมเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิสมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้า เวลา 17:33 น.เสด็จพระราชดำเนินไปยังหอนิทรรศการพิพิธภัณฑ์สมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้าวังสระปทุมทรงเปิดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ในวาระฉลอง 100 ปีวันประสูติ 6 พฤษภาคม 2566 เรื่องเฉลิมศตพัฒน์กัลยาณิวัฒนาซึ่งจัดขึ้นเพื่อรำลึกถึงพระกรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจอันเป็นคุณูปการต่อประเทศชาติทางด้านการศึกษาสาธารณสุขวิทยาศาสตร์ศาสนาศิลปวัฒนธรรมและสาธารณกุศลต่างๆและเนื่องในโอกาสที่ที่ประชุมสมัยสามัญครั้งที่ 41 ของยูเนสโกมีมติยกย่องให้ทรงเป็นบุคคลสำคัญของโลกผู้มีผลงานดีเด่นด้านการศึกษาด้านวิทยาศาสตร์พื้นฐานและคณิตศาสตร์และด้านวัฒนธรรม โดยมูลนิธิสมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้า ซึ่งสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเป็นประธานมูลนิธิ พิจารณาเห็นว่าวังสระปทุม เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ทรงงาน อันยังประโยชน์แก่ประเทศชาติ และราษฎร รวมทั้งเคยประทับเมื่อครั้งทรงพระเยาว์จึงได้จัดกิจกรรมพิเศษประกอบด้วยนิทรรศการเรื่องเฉลิมศตพัฒน์กัลยาณิวัฒนา ซึ่งจัดแสดงสิ่งของส่วนพระองค์ อาทิ พระอู่ รถเด็ก รถลากของเล่น ที่ทรงจูงถวาย พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพล อดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรประทับเล่นครั้งทรงพระเยาว์บริเวณบังสระปทุม ผ้าปักครอสติดฝีพระหัตถ์และไปรษณียบัตร ทั้งนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงตั้งพิพิธภัณฑ์ สมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้า หรือพระตำหนักใหญ่วังสระปทุม ที่ประทับของสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวษาอัยยิกาเจ้าขึ้น สนองพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพล อดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่มีพระราชปรารภว่าวังสระปทุมเป็นสถานที่สำคัญของพระราชวงศ์และชาติ สมควรจัดตั้งให้เป็นแหล่งศึกษาพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระศรีสวรินทิรา บรมราชเทวี พระพันวษาอัยยิกาเจ้า ซึ่งทรงเป็นแบบอย่างอันดีงามของการดำเนินชีวิตและการศึกษาด้านประวัติศาสตร์ ศิลปศาสตร์และวัฒนธรรม โดยจัดแสดงเป็นหอเทศกาลจัดฉายวิดีทัศน์สารคดีพระราชประวัติ นิทรรศการการบูรณะซ่อมแซมพระตำหนักใหญ่ และนิทรรศการเฉลิมศตพัฒน์กัลยาณิวัฒนาส่วนพระตำหนักใหญ่จัดแสดงเหตุการณ์สำคัญของชาติในช่วงเวลาต่างๆ รวมทั้งสิ่งของเครื่องเรือนเครื่องใช้ในแต่ละห้องที่จัดแสดงตามการสืบค้นจากหลักฐานและภาพถ่ายเก่า นอกจากนี้ยังมีร้านจำหน่ายของที่ระลึก ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ภาพวาดฝีพระหัตถ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เช่นเสื้อถุงผ้ากล่องใส่ของ สมุดบันทึกและอาหารว่างเช่น ตับบดขาไก่ สาคู และข้าวตางเมี่ยงกระท้อนผู้สนใจสามารถเข้าชมพิพิธภัณฑ์สมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้าวังสระปทุมได้ระหว่างวันที่ 18 ธันวาคม 2566 ถึงวันที่ 29 กุมภาพันธ์ 2567 ในวันจันทร์ถึงวันเสาร์ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึงเวลา 15 นาฬิกาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 022513999 ต่อ 503
วันนี้เวลา 18:30 น.ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยังสวนไม้งามริมน้ำกกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย ทรงเปิดงานมหกรรมไม้ดอกอาเซียนเชียงราย เชียงราย Flower and Arts Festival 2023 ซึ่งจังหวัดเชียงรายร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย หน่วยงานภาครัฐและเอกชน ตลอดจนประชาชนจังหวัดเชียงราย สนับสนุนการจัดงานขึ้น เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัด และยกระดับการจัดงาน เป็นงานท่องเที่ยวในระดับประเทศและอาเซียน รวมทั้งเพื่อส่งเสริมสนับสนุนและอนุรักษ์ไว้ ซึ่งขนบธรรมเนียมประเพณี วัฒนธรรมของชาติพันธุ์ ตลอดจนสร้างรายได้ให้แก่ประชาชนทุกกลุ่มสาขาอาชีพ งานมหกรรมไม้ดอกอาเซียนเชียงราย 2023 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 17 ธันวาคม 2566 ถึง 2 มกราคม 2567 พร้อมเปิดพื้นที่จัดงานให้เป็นพื้นที่สร้างสรรค์ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตในท้องถิ่น โดยเปิดเป็นสวนสาธารณะที่มีเอกลักษณ์ ณ บริเวณสวนไม้งามริมน้ำกก และกระจายพื้นที่จัดงานไปอีก 4 อำเภอประกอบด้วย อำเภอดอยหลวง มหกรรมไม้ดอก 4 เผ่าชาวดอยหลวง ณ หนองหางปง อำเภอป่าแดด วิจิตรศิลป์ดอกไม้งามตา ของดีล้ำค่าข้าวหอมป่าแดด ณ ที่ว่าการอำเภอป่าแดด อำเภอพญาเม็งราย ตามรอยศรัทธาไหว้สาคุ้มพญาเม็งราย ณ หนองโป่ง และคุ้มพญาเม็งราย และอำเภอแม่จันดอกไม้บานที่ลานโป่ง ณ น้ำพุร้อนป่าตึง สำหรับกิจกรรมในสวนไม้งามริมน้ำกก มีการเปิดสวนภายใต้แนวคิดคำอธิษฐานผ่านดอกไม้ถึงดวงดาว การจำหน่ายไม้ดอกไม้ประดับ และสินค้า1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ของดีเชียงราย ขวงวัฒนธรรม แสดงวัฒนธรรมชนเผ่าชาติพันธุ์ 17 ชาติพันธุ์ และนิทรรศการของส่วนราชการและภาคเอกชน ทั้งนี้เมื่อวันที่ 31 ตุลาคม 2566 องค์การยูเนสโกประกาศรับรอง 55 เมืองทั่วโลก เข้าร่วมเป็นเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ของยูเนสโก ซึ่งรวมถึงจังหวัดเชียงราย ได้รับการรับรองเป็นเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ของยูเนสโกด้านการออกแบบด้วย